สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดีบ้านนา ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับดัมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับท่านผู้ชม ก็ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมก็ ผมก็พามาดูนะครับ ต้น เงินไหลมาด่างแล้วก็ พวกออมต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะ พามาชมนะครับ การจัดโซนใหม่ของเจ้า เงินไหลมาตระกูล Syngonium ต่างๆนะครับ พวกออมพวกเงินไหลมาต่างๆนะครับท่านผู้ชม ก็อันนี้นะครับผมได้เอา ปลูกในท่อนะครับ ท่อกว้างประมาณ แปดสิบ เซนนะครับ แปดสิบ เซน ดินปลูกก็เหมือนเดิมเลยนะครับ กาบมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวแล้วก็ ดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ใช้ใบก้ามปูนะครับ กลบตรงโคนต้นตรง ด้าน หน้าดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ่อของ น้องเงินไหลมาด่างขาวนะครับ อันนี้ก็เพิ่งเอาลงได้ประมาณ สองวัน สามวันเองนะครับท่านผู้ชมก็ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ รอนานๆก็ อาจจะนะครับ อาจจะเป็นพุ่มเต็มท่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ อันนี้นะครับยอดยอดนี้เผือกซะแล้ว ถ้า เออผมว่ายอดต่อไปนะอาจจะเผือกนะครับท่านผู้ชม ผมชอบแบบนี้มากกว่า นี่ มีเขียวด้วยนะครับ เขาจะได้ สังเคราะห์แสงได้เต็มที่เนาะ ถ้ามันมีเขียวมานะครับ ถ้าเผือกเลยก็ โอกาส ที่จะสูญเสียใบก็จะเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชม เวลาโดนน้ำโดนฝนก็อาจจะเปื่อยนะครับ อันนี้อาจจะได้หั่นไล่ หั่นออกนะครับตัวนี้ ที่เป็นเผือกนะครับ ต้องไล่ที่มี ตาด่างแบบสมบูรณ์กว่านี้นะครับ อันนี้มันเผือกจัดเกินไปนะครับ ด่างจัดเกินไป ต้องมีเขียวปนด้วยนะครับ ถึงจะ สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นบ่อของน้อง เงินไหลมาด่างขาวนะครับตัวนี้ เงินไหลมาด่างขาว อันนี้ผมเอามาปลูกรวมๆเลยนะครับ ให้เขาขึ้นหลักแล้วก็เป็นพุ่มอยู่ในท่อเลยนะครับ อันนี้ ก็จะประมาณนี้ สวยๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมเอาปุ๋ยสูตรเสมอรองพื้นด้วยนะครับท่านผู้ชม สูตรเสมอนะครับ สูตรสิบห้านะครับ รองพื้นบ่อด้วยนะครับ เวลารากเขาเดินดีเขาจะได้เจอปุ๋ยแบบเต็มที่เนาะท่านผู้ชม ก็จะประมาณประมาณนี้ ก็ใส่ให้พอดีพอดีเด้อ อย่าใส่เยอะนะครับท่านผู้ชม นี่ก็โซนที่ยังไม่มีท่อนะครับ อันนี้เป็นเจ้าทีคิงนะครับ ทีคิง ลายใบสวยๆเลยนะครับ อันนี้คล้ายๆเจ้าโมจิโต้นะครับ แต่ไม่ใช่เด้อ อันนี้ไม่ใช่โมจิโต้นะครับ อันนี้เป็นอีกพันหนึ่งนะครับ โมจิโต้ที่ผมหั่นมามันจะเป็นเขียวๆเลยนะครับอันนี้ แต่ตัว ตัวเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับ โมจิโต้ อันนี้โดนตาตาเขียวก็เลยเขียวหมดเลย ทีคิงนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นบ่อของน้องด่างเหลืองของเราเองนะครับ อันนี้ที่ซึ่งโดนหั่นไปหลายข้อนะครับ ก็เอามาปลูกรวมๆกันแล้วนะครับ ที่หั่นไป อันนี้ก็คือหั่นแล้วก็เอามาลงด้วยกันนะครับ รวมด้วยกันแล้ว ออกจากถุงอบ อันนี้เป็นต้นหลักต้นแม่พันธุ์นะครับ ในกล้องอาจจะเห็นสีไม่ค่อยชัดนะครับท่านผู้ชม ก็จะเห็นเป็นนวลๆเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้แม่พันธุ์นะครับ แม่พันธุ์จะให้สุดหลักก่อนเดี๋ยวเลื้อย เลื้อยปุ๊บก็ตัดเลยนะครับ ตัดตั้งแม่เหมือนเดิม <laughs> เพราะว่าแม่พันธุ์เราน้อยนะครับ ในส่วนเราแม่พันธุ์น้อย กำลังอยู่ในช่วงจัดโซนต้นไม้ด้วยนะครับ อันนี้โซนเงินไหลมานะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงินไหลมาสตรอเบอรี่ ออมสตรอเบอรี่หรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ไอนะครับ เป็นสตรอเบอรี่เฉยๆนะครับ อันนี้เป็นออกสีชมพูปนขาวอ่อนๆนะครับ แล้วก็เจ้า Pink spot เงินไหลมานะครับ ด่างชมพูนะครับ ตัวนี้ผมยังไม่ทราบชื่อนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็น พิงค์ พิงค์พาร์ท พิงค์อันนั้นหรือเปล่าครับเนี่ย ตัวนี้ ถ้าท่านผู้ชมรู้ก็เดี๋ยวคอมเมนต์ได้นะครับท่านผู้ชม คอมเมนต์กันได้เลย อันนี้จะเป็นพวกออมสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าออมชมพูด่างนะครับ Pink spot ของเรา อันนี้เป็นแม่พันธุ์ อันนี้ยังอยู่ในกระถางอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมยังไม่มีท่อเหมือนเพื่อนๆเขา แต่ที่มีท่อแล้วก็จะเป็นเจ้าออมชมพูตัวนี้ ออมชมพูตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะอีก อีกแบบหนึ่งเนาะท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพิงค์อะไรนะตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปหาอีกนะครับ ถ้าเขาเป็นคนละแบบเดี๋ยวผมก็จะต้องแยกนะครับ แต่อันนี้มันสวยอยู่นะ แล้วก็เจ้าออมเงิน ออมเงินจะอยู่รอบๆนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ จัดยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นออมเพชรนะครับ ออมประกาย ออมเพชรประกาย ออมประกายเพชรนะครับ ที่อยู่ บริเวณนี้นะครับ อ๋อ ตัวนี้เนาะ เจ้าออมประกาย ตัวนี้นะครับ สีขาวเขาจะเข้มๆกว่านิดนึงนะครับ ประมาณนี้สวยมาก แล้วก็อันนี้เป็นโซน ของ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะท่านผู้ชม ลายกนกเนาะ เงินไหลมาลายกนกเนาะตัวนี้ ก็ตั้งแม่เหมือนกันนะครับ ยังไม่มีท่อให้เขานะอันนี้ ก็เลย ยังอยู่ในกระถางอยู่เลย แต่เขาเลื้อยแล้วนะครับอันนี้ เลื้อยแล้ว อยู่รวมกับเจ้าเงินไหลมา แล้วก็เจ้าออมทองนะครับอันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมมาชม โซนเงินไหลมาสวยๆนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเห็นว่ามันเป็นลายแบบนี้นะครับ เขาจะเรียกอะไรเนาะตัวนี้ ไม่รู้ว่าเขาเรียกพิงค์อะไรนะครับ แต่ตัวนั้นน่าจะเป็นพิงค์พาร์ทพิงค์อะไรสักอย่างนะครับ แต่ตัวนี้ผมต้องไปหาอีกที ลายนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ลายนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสีชมพูแบบนี้ เดี๋ยวผมต้องไปหาข้อมูลนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ โซนเงินไหลมานะครับพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ ก็ใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ ติ ชมกันเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชม อยากให้ผมถ่ายต้นไหน รีวิวต้นไหนก็สามารถแนะนำได้นะครับท่านผู้ชมครับ แนะนำใต้คลิปเลยนะครับ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ๋อลืมอีกตัวหนึ่งจะเป็น เจ้าใบบุญนะครับใบบุญก็มี เจ้าเงินไหลมาใบบุญใบเขาออกกลมๆนะครับแต่เป็นตระกูลเดียวกันนะครับตระกูล Syngonium เหมือนกัน อันนี้อยู่กับพี่ด่างเหลืองเขานะครับ แต่ก็กำลังเลื้อยเหมือนกันนะครับดูรากเลยนะครับท่านผู้ชม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนนะครับ เวลา ผมลงคลิปนะครับ จะจะได้ ได้รับแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับ จากทางช่องเราเด้อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ